ปัจจุบันการเลี้ยงสุกรในประเทศไทยเป็นอาชีพที่นิยมทำกันในกลุ่มเกษตรกร เพราะเนื้อสุกรเป็นที่นิยมรับประทานกันมากในปัจจุบัน เพราะนอกจากจะปรุงอาหารจากเนื้อสุกรและทุกชิ้นส่วนของสุกรแล้ว เนื้อสุกรยังสามารถแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆได้มากมาย ไม่ว่าจะเป็นกุนเชียง หมูหยอง หมูสวรรค์ ไส้กรอก เป็นต้น สุกรจึงนับว่าเป็นสัตว์เศรษฐกิจของไทยเลยทีเดียว การเลี้ยงสุกรนั้นมีปัจจัยในการเลี้ยงหลายประการด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร โรงเรือน สายพันธุ์สุกร การจัดการ และในเรื่องของการตลาด ซึ่งก็ได้มีการวิจัยและพัฒนากันมาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน
ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยส่วนมากแล้วการเลี้ยงหมูหรือว่าเลี้ยงสุกรเนี่ยนิยมจะเลี้ยงกันแบบหลังบ้านมากกว่า แต่ในปัจจุบันนี้เองเนี่ยคนที่เลี้ยงแบบนั้นน้อยลงแล้วเพราะว่าเลี้ยงแล้วไม่รู้จะไปขายที่ไหน การเลี้ยงปัจจุบันเลยยึดถือเป็นอาชีพกันมากขึ้น ในส่วนของการเลี้ยงสุกรนี่นะฮะ ผู้เลี้ยงเนี่ยจะเป็นที่ทราบกันดีเสมอเลยว่าการเจริญเติบโตของหมูตัวผู้กับหมูตัวเมียเนี่ย ในระยะ ของหมูเล็กๆเนี่ยอย่างเช่นน้ำหนักตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งถึงยี่สิบหรือยี่สิบห้ากิโลเนี่ยความแตกต่างกันเนี่ยจะน้อยมาก แต่เมื่อหมูตัวผู้กับหมูตัวเมียนะครับมีการเจริญเติบโตที่มากขึ้นไปกว่านี้ หรือเรียกว่าอยู่ในระยะของหมูรุ่นหรือหมูขุนนี่แหละครับการเจริญเติบโตตัวผู้กับตัวเมียจะเริ่มแตกต่างกันไปแล้ว พอมาถึงเรื่องซากที่จบออกไปนะครับ เรื่องซากเนี่ยหมูตัวผู้เนี่ยเมื่อมีการโตที่รวดเร็วกว่านะฮะและโดยมากประเทศไทยเนี่ยจะเป็นการเลี้ยงหมูตอนถ้าเป็นส่วนใหญ่ การเลี้ยงหมูที่ตัวผู้แล้วเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการตลาดมาก หมูตอน กินอาหารเต็มที่เจริญเติบโตไวไขมันหนาตามมาครับนะฮะแต่ขณะที่ตัวเมียกินอาหารน้อยครับโตช้าน้ำหนักส่งออกตลาดน้อยกว่าแต่ซากดีกว่าครับ นะฮะจุดปัญหาตรงนี้เองครับที่เกิดขึ้นระหว่างหมูตัวผู้กับหมูตัวเมีย เกษตรกรส่วนใหญ่เนี่ยก็เลย มักจะทำการเลี้ยงในระยะรุ่นกับขุนเนี่ยแยกเพศกันเพื่อเป็นการจัดน้ำหนักของหมูตัวเมียเนี่ยให้โตมากขึ้นแต่ในขณะเดียวกัน นะหมูตัวผู้เนี่ยก็ให้มีไขมันที่บางลงเพื่อซากที่เกิดขึ้นทั้งตัวผู้และตัวเมียเนี่ยนะครับจะได้ออกไปสู่ตลาดให้พึงพอใจแก่ผู้บริโภค การเลี้ยงสัตว์หรือว่าเลี้ยงสุกรนะฮะ ในอนาคตข้างหน้าที่กำลังจะมาถึง หรือพูดง่ายๆว่าโลกแห่งอนาคตของการเลี้ยงสุกรนี่แหละครับ นะฮะอิทธิพลของต่างประเทศนะครับ ก็จะมีมากขึ้น นะฮะเมื่ออิทธิพลของต่างประเทศมีมากขึ้นปัจจุบันนี้เองเนี่ยเขามี หลักของการเลี้ยงที่เรียกว่า animal welfare นะครับเกิดขึ้นมาแล้ว นั่นหมายถึงว่าเลี้ยงสัตว์ยังไงนะครับให้สัตว์เนี่ยมีความสุขมากที่สุด ไม่กักขังไม่ทรมานไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บ ต่างๆพวกนี้เองครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยเรายังไม่ได้ยึดหลักตรงนี้เข้ามาแต่ต่างประเทศเนี่ยก้าวไปไกลพอสมควรแล้วครับในเรื่องนี้นะครับ ในเรื่องของการเลี้ยงสุกรก็เหมือนกันในบ้านเราเนี่ย เรามีการตอนสุกรกันมากหรือตอนหมูกันมากนั่นเอง ถ้าไม่ตอนนะครับขายไม่ได้เนื่องจากว่าหมูตัวผู้เนี่ยนะครับจะมีกลิ่น ซึ่งเป็นกลิ่นเพศเนี่ยฝังอยู่ในส่วนของเนื้อและไขมัน นะฮะตรงนี้เองครับถ้าโลกแห่งอนาคตมาถึงแล้วเราต้องเลี้ยงหมูที่ไม่ตอนครับปัญหาก็คือเราจะขายใครล่ะครับแล้วใครจะมากินหมูเรานะครับตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญครับซึ่งเราต้องหาทางแก้ไขครับ
กวาวเครือขาวเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาซึ่งจะออกฤทธิ์ได้ดีไม่ว่าจะในคนหรือสัตว์ โดยจะมีสารชนิดหนึ่งที่เรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนซึ่งมีสรรพคุณคล้ายกับฮอร์โมนเพศหญิงหรือในสัตว์เพศเมีย ซึ่งในการเลี้ยงสุกรนั้นได้นำกวาวเครือขาวมาผสมในอาหารสุกร จะก่อให้เกิดประโยชน์มากมายทั้งในสุกรเพศผู้และเพศเมีย อัตราส่วนของการผสมผงกวาวเครือขาวในอาหารสุกรขุนนั้น คือผงกวาวเครือขาว สองร้อย กรัม โดยกวาวเครือขาวที่ให้จะต้องมีสารออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนเอสโตรเจนในระดับ ห้าสิบ ไมโครกรัม ต่อผงกวาวเครือขาว หนึ่ง มิลลิกรัม ต่ออาหาร หนึ่ง ตัน ซึ่งต้นทุนการผลิตจะเพิ่มขึ้นประมาณตัวละ ห้าถึงสิบ บาท แต่ผลที่ได้เกินคุ้มอย่างไม่น่าเชื่อ
ในส่วนของ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะสำหรับกวาวเครือก็คือ นะครับ กวาวเครือเนี่ยจะมีคุณสมบัติตัวหนึ่งก็คือทำให้ความเครียดของสุกรเนี่ยลดน้อยลงไป เมื่อความเครียดลดลงนะครับเราจะเห็นได้จากฟาร์มตรงนี้นะครับว่า จะมีความสม่ำเสมอนะครับของสุกรในแต่ละตัวเนี่ยที่มากขึ้นตามไปด้วยเนื่องจากว่าสุกรทุกตัวจะมีนิสัย ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยนะครับ นะฮะไม่ตกใจง่ายนะครับการกินอาหารแต่ละตัวเนี่ยนะฮะก็ไม่แย่งชิงกันนะครับสังคมต่างๆอยู่กันอย่างดีเพราะฉะนั้นแล้ว กวาวเครือที่เราใช้เข้าไปในอาหารนะครับระดับที่เหมาะสมนั่นหมายถึงว่าปริมาณ สองร้อย พี พี เอ็ม นะครับนะครับปริมาณตรงนี้เนี่ยเป็นปริมาณที่ทำการศึกษาวิจัยมาแล้วว่าเป็นปริมาณที่เหมาะสมกับตัวของ การใช้ในสุกรในระยะรุ่นและขุน ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าถ้าเกิดว่าใช้กันทั่วประเทศแล้วเนี่ยนะครับกวาวเครือจะเอามาจากไหนนะครับ ในปัจจุบันมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับ นะเราได้มีการวิจัยนะครับคัดเลือกพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์รวมทั้งถึงวิธีการ ขยายพันธุ์และการปลูกด้วยนะครับ ออกมาเป็น รูปแบบซึ่งเราจะสามารถส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกครับปลูกไปไหนครับปลูกเพื่อนำมาใช้ในการเลี้ยงสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นต่อไปในอนาคตข้างหน้ากวาวเครือขาวนะครับที่ได้รับการคัดเลือกพันธุ์ที่ดีแล้วก็จะเป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของเกษตรกรที่ปลูกเองและก็เป็นประโยชน์ทั้งในส่วนของผู้เลี้ยงสุกรด้วยครับ
จากผลการทดลองหาการตกค้างของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเนื้อสุกร โดยวัดผ่านหนูทดลอง คือนำเนื้อ ไขมัน และตับของสุกรที่ได้รับกวาวเครือขาวในอาหารในระดับ สองร้อย พี พี เอ็ม วันละ สามสิบ กรัม เป็นเวลา ยี่สิบแปด วันติดต่อกัน จากนั้นชั่งน้ำหนักของมดลูกพบว่าไม่แสดงผลตกค้างของฮอร์โมนเอสโตรเจนในเนื้อและอวัยวะภายในของสุกร จึงมั่นใจได้ว่าจะไม่เกิดผลกระทบใดๆแก่ผู้บริโภคที่บริโภคเนื้อสุกรอย่างแน่นอน ในอนาคตอันใกล้นี้ การใช้กวาวเครือขาวซึ่งเป็นสมุนไพรไทยในการเลี้ยงสุกร จะเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งของเกษตรกร เพื่อการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มผลกำไรให้ท่านได้อย่างคุ้มค่า สุกรจะมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นจากเดิมประมาณ สามถึงสี่ กิโลกรัมต่อตัว ในขณะที่ลงทุนเพิ่มขึ้นตัวละ ห้าถึงสิบ บาท เกษตรกรจะมีกำไรเพิ่มขึ้นกว่าการเลี้ยงปกติตัวละอย่างน้อย หนึ่งร้อย บาททีเดียว และถ้าเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรทำการปลูกกวาวเครือขาวเพื่อใช้เองได้ ก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตลดต่ำลงไปอีกด้วย
บริษัท ที เอส พี ปิโตรเลียม จำกัด ขอมอบของที่ระลึกให้กับนักวิจัยผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องตราดอลฟิน